สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Best You in Selling episode ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของคำว่า powerful active listening technique นะครับ ตีจะขออนุญาตนำเสนอวิธีการง่ายๆนะครับ สิบ วิธีในการที่จะทำให้เราสามารถตั้งใจฟังลูกค้าได้ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราสนใจเขาเต็มที่แล้วเขาจะได้บอกกับเรา เปิดใจคุยกับเราอย่างที่เราต้องการนะครับ เริ่มต้นกันด้วยวิธีแรกเลยครับ ง่ายๆก็คือ open body language Open body language หมายถึงว่าไม่ว่าเราคุยกับลูกค้าในสถานการณ์ไหนก็ตาม พยายามอย่าให้มีอะไรมาขวางกลางระหว่างแกนกลางลำตัวของเรานะครับ ถ้าเรายืนก็ยืนแบบ face to face แบบนี้อย่าให้มีโต๊ะอย่าให้มีเก้าอี้มาขวางจะดีมากนะครับ หรือกระทั่งร่างกายของเราเอง การกอดอก การกำมือกุมมือไว้ที่หว่างขาหรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าให้มีอะไรมาขวางแกนกลางลำตัวนะครับ เรียกว่าเป็น open body language นะครับ หรือถ้าเรานั่งก็อย่าให้มีขวดน้ำแจกันมาขวางระหว่างเรากับลูกค้าเนาะนะครับ วิธีที่สองครับ nodding nodding คือการพยักหน้า แค่นั้นเองครับ เวลาที่เราคุยกับใครอยู่แล้วเรามีการพยักหน้าตามเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า อ๋อ เรากำลังกำลังรับรู้กำลังฟังเขาอยู่ อืม อย่างเงี้ย บ่อยครั้งที่เวลาเราพยักหน้าแล้วลูกค้าก็พยักหน้าตามเราด้วยเนาะ เพราะงั้น พยักหน้าครับ ง่ายๆ แค่นั้นเองครับ วิธีที่สาม acknowledge acknowledge คือแค่การส่งเสียงอืออาอ๋อ อืม โอเค อ๋อ อะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นคำก็ได้ครับ ส่งเสียงอืออาโอ แค่นี้เขารู้แล้วว่าเราฟังเขาอยู่นะครับ วิธีง่ายๆ วิธีที่สี่ครับ คือการ eye contact การสบตาลูกค้านะครับ บ่อยครั้งเวลาที่เราคุยกับใครแล้ว คู่สนทนาไม่สบตาเรา เราก็จะหยุดพูด เพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่โฟกัสเรา เหมือนกันครับ เราคุยกับใครเราโฟกัสเขาเราสบตาเขา เขาก็จะรู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเขาอยู่นะครับ วิธีที่ห้า repeating back หรือการพูดทวนในสิ่งที่เขาพูดนะครับ เขาพูดอะไรมา เราพูดเอาคำพูดเขาพูดทวนกลับไป เขาก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ตีฟังอยู่เนาะนะครับ เช่น วันนี้เขาบอก โอ้ พี่รู้สึกเหนื่อยจังเลย เราก็แค่พูดว่า อ๋อ เหนื่อยแล้วครับพี่ repeating back นะครับ อย่างที่เคยบอกในคลิปที่ผ่านมาครับ การ repeating back แบบนี้นะครับ คุณคริสวอสอดีต เอฟ บี ไอ เขาบอกว่าถ้าจะ repeat back repeat สามคำสุดท้ายอย่าลืมนะครับ จะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ตั้งใจฟังจริงๆ และเข้าใจและเป็นพวกเดียวกันด้วย นอกจาก repeating back อีกวิธีหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือการ paraphrase paraphrase คือการเอาคำพูดเขาที่เขาพูดออกมานั้นน่ะ มาสรุปเป็นในคำพูดของเราแล้วพูดกลับไปแต่ในความหมายเดียวกันนะครับ การ paraphrase ที่น่าจะดีที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ผมแนะนำว่าการทำ paraphrase คือเราฟังสิ่งที่เขาพูด แล้วเรามาดูว่า อารมณ์ความรู้สึกอะไรที่อยู่ภายใต้คำพูดนั้น แล้วเรา paraphrase กลับไปนะครับ เช่นเขากำลังบ่นเรื่องของสินค้าที่คุณภาพไม่ดีนู่นนี่นั่นหรือราคาแพงอะไรก็ตาม เราฟังเสร็จปุ๊บเราก็ paraphrase กลับไปด้วยว่า อ๋อคุณลูกค้ากำลังรู้สึกว่าสินค้าตอนนี้ตัวนี้ชิ้นนี้เนี่ยยังไม่ค่อยคุ้มกับราคาใช่ไหมครับนะเขาพูดอะไรมาก็ตามเราเอามาสรุปถึงเป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์ของเขาแล้ว paraphrase กลับไปนะครับ วิธีต่อมาก็ง่ายไม่แพ้กันครับ คือการ follow up question หมายความว่าเขาพูดอะไรมาแล้วก็อ๋อแล้วเป็นยังไงต่อกับพี่ แล้วอย่างนี้พี่อยากได้แบบไหนครับ follow up question คือใส่คำถามเข้าไปนะครับคำถามที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่นะครับ ก็ถามต่อนั่นเอง follow up question เพราะถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราก็จะถามต่อไม่ได้เนาะวิธีที่แปดหรือเก้าแล้วเนี่ย <laughs> วิธีที่แปดครับ คือการจดโน้ตอ่า taking notes นะครับ จดบันทึกต่างๆ เหมือนเราเป็นนักเรียนนั่งอยู่ในห้องเรียนนะถ้าเราจดคุณครูก็รู้ว่าเราตั้งใจฟังอยู่นะครับ เพราะถ้าไม่ฟังจดไม่ได้เนาะนะครับ การจดโน้ตก็เป็นวิธีการแสดงออกถึงว่าเรากำลังสนใจลูกค้ากำลังตั้งใจฟังลูกค้าอย่างที่ง่ายที่สุดเลยครับ ที่สำคัญมีประโยชน์มากกว่านั้นด้วยคือการจดโน้ตเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถสรุปได้ง่ายขึ้นถูกต้องมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องจำนะครับ วิธีที่ เก้า การสรุปการ summary นะครับ สรุปในสิ่งที่เราจดโน้ตไว้หรือตั้งใจฟังเมื่อกี้ออกไปนะครับ เช่นเราก็อาจจะบอกลูกค้าว่าโอเคครับคุณลูกค้าผมพอเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปนิดนึงนะครับ สิ่งที่คุณลูกค้าต้องการเนี่ยครับในวันนี้คือเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของกำลังคนที่ขาดแคลนคุณลูกค้าเลยอยากได้ให้บริษัทของเราเนี่ยช่วยในเรื่องของการ recruit คนให้ให้ทันเวลาสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการก็คือตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แล้วก็คุณสมบัติแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องไหมครับนี่คือการสรุปนะครับ ถ้าเราสรุปได้แน่นอนว่าเราต้องตั้งใจฟังอยู่แล้วแหละไม่งั้นจะไม่สามารถสรุปได้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ข้อสุดท้ายที่อยากจะแนะนำครับ เป็นข้อที่มีมีประสิทธิภาพมากๆ ถ้าอยากจะแสดงออกถึงความตั้งใจฟังนะครับ คือ pause before reply นะครับ คือหยุด หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วค่อยตอบนะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราขายของเรามักจะเจอลูกค้าที่พูดแบบเนี้ย ถามแบบเนี้ย เถียงแบบเนี้ย เราเจอมาเยอะมาก เจอเป็นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนนะครับสำหรับเซลล์ที่มีประสบการณ์ ถึงแม้จะมันจะจริงที่ว่าสิ่งที่เราได้ยินกับลูกค้า เราเข้าใจลูกค้าแล้วจริง ๆนะครับ แต่กับลูกค้าอย่าลืมว่าเขาเจอเราครั้งแรก หรือจะครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตาม เขาไม่รู้หรอกว่าเรารู้แล้วนะครับ นี่เฉพาะกรณีที่เราเดาถูกเนาะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเหมือนรู้แล้ว แล้วเราพูดอธิบายตอบเร็วเกินไปนะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดออกไปนั้นไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดมาก่อนเลยนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถึงแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ก่อนที่เราจะตอบถ้าเราหยุดสักสองวิ แล้วเราค่อยตอบ ลูกค้าจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดออกไปนั้นผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว ผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีแล้ว และมันจะมีโอกาสสูงขึ้นที่จะทำให้ลูกค้าเชื่อเรามากขึ้นนะครับ นี่คือ สิบ วิธีง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าหรือคู่สนทนาของเรารู้ว่าเรากำลังตั้งใจฟังเขาอย่างเต็มที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทั้ง สิบ วิธี เลือกเอาที่ที่ดีสำหรับตัวเองที่เหมาะสำหรับตัวเองที่ชอบนะครับ ส่วนตัวของตีนะครับ ตีชอบ ห้า วิธีที่ถ้าเอามาเรียงกันแล้ว ตีรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการทำ active listening ที่มันมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ มีอะไรบ้างสำหรับตีนะ อย่างแรกเลยคือ eye contact ต้องมาก่อนครับ ไม่ว่าพูดอะไรก็ตามจะพูดมีสาระพูดเล่นพูดหยอกกันอะไรก็ตาม eye contact ต้องมา เพราะว่าส่วนตัวแล้วถ้าตีคุยกับใครแล้วไม่ไม่มี eye contact ตีรู้สึกเขาไม่สนใจเราเลยนะครับหนึ่ง eye contact ต้องมาสอง nodding สบตาและพยักหน้าครับ เวลาที่ตีขายของบางครั้งแทบไม่ต้องถามอะไรเลย หรือเวลาคุยกับเพื่อนแทบไม่ต้องถามอะไรเลยครับ แค่สบตาแล้วก็พยักหน้า ยิ้มเล็กน้อยถ้าถ้าถ้าชอบถ้าอยากได้ ถ้าอยากยิ้มได้หมดแค่นี้เขาก็พูดออกมาไม่หยุดเลยครับ สบตาพยักหน้า pause before reply นะครับ ฟังสบตาแล้วก็พยักหน้าระหว่างนี้ก็ฟังเนาะก่อนจะตอบอะไรหยุดก่อน แล้วค่อยตอบนะครับ pause before reply อันที่สี่คือเวลา reply นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องที่สามารถทำได้เนาะตีมักจะชอบใช้การ paraphrase เพราะว่าเราสบตาแล้วเราพยักหน้าตั้งใจฟัง เราหยุดก่อนตอบ แล้วเวลาเราตอบออกไปเนี่ย เราจับเอาประเด็นความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกออกมา เพื่อบอกออกไปว่า อ๋อ พี่กำลังรู้สึกแบบนี้ พี่หมายถึงแบบนี้ ใช่ไหมครับ เขาจะรู้ว่าเอ้ยเราเข้าใจเขาจริงๆ เพราะเราสามารถดึงเอาอารมณ์ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำพูดเขามาบอกเขาได้ แล้วก็สุดท้ายคือ follow up question ว่าพี่กำลังรู้สึกแบบนี้ พี่หมายถึงแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเป็นยังไงต่อครับพี่ follow up question ห้าอย่างนี้เรียงต่อกันสำหรับตีนะครับ คือการแสดงออกถึง active listening ที่ทรงพลังมากๆนะครับ แต่ละคนมีสไตล์ไม่เหมือนกัน ลองเลือกดูครับว่าส่วนผสมระหว่าง สิบ ข้อที่ให้ไปนั้นนะเราชอบอะไร เราชอบสไตล์ไหน หรือว่าคู่สนทนาเราชอบสไตล์ไหน ลองเลือกกันมาดูครับ ผมเชื่อว่าการตั้งใจฟังแบบนี้จะทำให้การสนทนาหรือกระทั่งการขายก็ตามง่ายขึ้น เพราะถ้าเขารู้สึกว่าเราตั้งใจฟังคุณจริงๆนะครับ เขาจะพูดเยอะขึ้น แล้วลูกค้าที่พูดเยอะขึ้น เราจะรู้จักเขามากขึ้น เมื่อเรารู้จักเขามากขึ้น เราก็จะสามารถตอบโจทย์เขาได้ง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนเมื่อเราตอบโจทย์เขาได้ เขาก็จะยินดีซื้อสินค้าหรือบริการของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับว่าใครชอบวิธีไหน ใครชอบเนื้อหาแบบนี้ ใครชอบเอ่อทักษะการขายเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กับ YouTube Channel The Best You ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ